สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า สารจากใครบางคนส่งถึงคุณ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะมาดูพลังงานนะคะว่า สารจากใครบางคนส่งถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ แต่มาดูกันก่อนนะคะ เขาอยากจะส่งสารอะไรถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ เก้าดาบ แปดเหรียญ The Chariot The Hermit Seven of Cups สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาเขาเครียดนะคะ เขาคิดมากเรื่องของคุณอยู่นะคะ นอนไม่หลับนะคะ เขามีเรื่องวุ่นวายในชีวิตนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ในตอนนี้หรือว่ามีอุปสรรคในชีวิตที่เขาจะต้องจัดการ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ แอบมองคุณอยู่ ตามสื่อออนไลน์ได้นะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาติดอยู่นะคะ ที่ยังไปหาคุณไม่ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ คนที่ต้องเดินทางอยู่เป็นประจำ ที่เดินทางไปนู่นไปนี่ไปทำงานอยู่เป็นประจำนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะมุ่งเน้นการทำงานเป็นหลักนะคะ เขาทำได้แค่เพียงส่องคุณอยู่ห่างๆนะคะ ส่องคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ค่ะมาดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะคะ ขอสิบใบนะคะ เก้าถ้วย เก้าดาบ Lover หกไม้ Page of Cups The Star The Tower Page of Pentacles Nine of Swords Two of Swords สิ่งที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีเซ็กแอปพีลที่สูงนะคะ มีเสน่ห์น่าดึงดูดใจเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างดีหน้าตาดีนะคะ เขาคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ เขารักคุณนะคะ อยากจะอยู่ใกล้คุณนะคะ The Lover นะคะ อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ มีความรู้สึกดีๆกับคุณ อยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หกไม้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใส่แว่นนะคะ เล่นดนตรีเป็น หรืออายุน้อยกว่าคุณได้ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว หรือบางท่านอาจจะอายุเท่ากัน แต่ว่ามีความเป็นเด็กอยู่ในตัว เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นเดอะสตาร์นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดในการเยียวยาจิตใจผู้คนได้ เป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะ เป็นนักพูดได้ นักวิชาการได้ เป็นครูบาอาจารย์ได้ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบฉับพลันนะคะ ในใจเขาอยากจะมาไกล่เกลี่ยหรือมาพูดคุยกับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เป็นความหวังหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เปิดประตูแห่งความหวังแห่งความสุขของเขานะคะ ในในความคิดของเขา สองดาบคือความเป็นจริงของเขานะคะ ที่เขายังหาทางออกไม่ได้ในความรู้สึกของเขายังมีอุปสรรค ที่ปิดตาเขาไว้อยู่นะคะ มาดูข้อความหรือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ อยากติดต่อเธอจัง เธอลืมเราหรือยัง ยกโทษให้เราได้ไหม ไม่เคยลืม อยากจีบเธอ แอบหึงเธอ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อยากติดต่อเธอจัง เธอลืมเราหรือยัง ยกโทษให้เราได้ไหม ไม่เคยลืม อยากจีบเธอ แอบหึงเธอ ค่ะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคลิปนะคะ ต้อง ขออภัยด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ก็แวะเวียนมาที่ช่องดูคลิปสั้นๆไปก่อนก็ได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ